สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย <coughs> คนเขาลำบาก น้ำท่วม ไม่มีที่อยู่ ไม่มีอาหารกิน ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เด็กไม่มีนม ไดเปอร์เขาไม่มี มีคนลงไปช่วยเยอะ ดารา คนในวัง ทหาร ตำรวจ นักการเมือง ท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็เพิ่งลงไป แต่ก็อดเสียใจกับคนไทยบางกลุ่มหรือบางคนไม่ได้ ที่เอาความรู้สึกของส่วนตัวเนี่ย การไม่ชอบคนพวกนี้มาใช้หรือมาแสดงออกในภาวะที่คนเขากำลังลำบากกัน ก็มีคอมเมนต์มาเยอะนะ ผมก็โดนเองนะวันนี้นะ คนก็พูดกันว่า โอ้พวกนี้มันไปเพื่อไปเอาหน้า ไปเอาหน้านะ ลงไปก็ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนะ ขอคลิกขอไลค์อยากให้คนรู้ว่าตัวเองทำดี ผมมีคำตอบคำเดียวเลยครับ so what อย่างน้อยเขาไปนะ ทนายชื่อดังเขาก็ลงไปลอยไปในน้ำนะนักการเมืองเขาก็ไปกัน คนในวังก็ไปกันนะทหารก็ไปกัน ตำรวจก็ไปกัน ผมไปไม่ได้เนี่ย ผมก็บริจาคเงินไปนะครับ คนก็มาติผมนะ บอกว่าเอ้ยไม่เห็นคุณทอม ลงไปเลยดีแต่พูด ผมไม่คิดว่าผมจำเป็นที่ต้องไปถึงเชียงรายนะครับ แต่ผมคิดว่าผมจำเป็นที่ต้องทำอะไรที่ผมทำได้นะก็เหมือนกับตอนโควิดเนี่ยผมรู้ว่าคนที่ลำบากเนี่ยคือเด็กๆ แม่ที่ต้องให้นมลูกนะผมก็บริจาคไป10,000 กว่าบาทวันนี้ เพื่อให้เขาไปซื้อนม ซื้อไดเปอร์นะครับให้กับน้องๆ ผมก็ไปบริจาคให้กับกู้ภัยที่ผมรู้จักดี วันจันทร์นี้ผมก็รวบรวมสินค้าจากเพื่อนๆ บริษัทก็จะไปส่งให้อีก ดาราคนนู้นคนนี้เข้าไปท่านนายกไป เขาไปเพื่อให้กำลังใจอันนี้เข้าใจไหมการที่มีนายกไป มีดาราไป มีคนในวังไปเนี่ย มันให้กำลังใจกับคนที่เขากำลังประสบภัยอยู่ แล้วมันก็ดึงนะครับ การที่เขาลงโซเชียลมีเดียลงโพสต์นู้นลงโพสต์นี้เนี่ย มันก็ทำให้คนที่ไม่ได้โอกาสไปเห็นความลำบากของพี่น้องของเราเนี่ย ได้ให้เขาได้เห็นว่าตอนนี้เชียงรายเชียงใหม่นะอีกหลายเมืองลำบากจริงนั้นบางทีนะครับ คนไทยครับ มันต้องหยุดด่าแล้วเริ่มช่วย คุณนั่งอยู่เฉยๆ แต่คุณมีแต่เวลาที่จะจับผิดคนอื่นเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย เขาไปทำไมเหรอ เขาไปครับหนึ่งเพื่อให้กำลังใจ สองเขาก็ไปเพื่อจะไปช่วยบริจาค สามเขาไปเพื่อจะช่วยนำน้ำไปให้นำนู่นนำนี้ไปให้ เพราะการที่คนดังไปเนี่ย มันได้ดึงจิตใจของคนอื่นที่อยากช่วยเนี่ยเข้าไปช่วยด้วย ติได้ทุกอย่าง แต่ในภาวะที่พี่น้องของเรา ลำบากกันเนี่ยใครอยากไปช่วยนะ คุณจะได้เครดิตคุณจะได้ไลค์คุณจะได้โซเชียลมีเดียคุณจะดัง ไปเลยไปไปไป ช่วยดีกว่าอยู่เฉย แต่ด่าเนี่ยนะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับ ใครอยากช่วยอะไรนะ อยากจำได้ตอนสมัยโควิดใช่ไหมครับผมก็ทำอาหารให้คนกินทำเรื่องนี้ผมเห็นผลประโยชน์ในการที่เราช่วย นะ หลายคนในประเทศไทยเนี่ยก็ช่วยได้เงียบๆไม่ต้องไปบอกใครจริงแล้วผมก็ไม่อยากทำวิดีโอนี้นะผมก็ช่วยไปแล้ว แต่ผมทนไม่ได้จริง ที่คนเขามีจิตใจช่วยแล้วยังด่าเขาอีก อย่าไปด่าคนที่เขาไปช่วยครับ เขาจะได้หน้าเขาจะได้อะไรให้เขาไปเถอะ เพื่ออย่างน้อยเขาช่วยครับพี่น้องชาวไทย